สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผ่อนห้วยยางคือเก่าเนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามากะฝนตกหนักเลยพี่น้อง อยู่บ้านห้วยยางฝนตกหนักอีหลีรอเนาะ โอ้ น้ำนะหันจนโหกเต็มอยู่ เสียงฝนก็ดังเลยพี่น้องเอ้ย ตกแต่โดนเติบแหละ เพราะว่าค่อยกับเมื่อคืนนี่ก็เข้ามานอนบ้านเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ดำนา เบิดก้าแหละพี่น้องก็เลยบ่ได้ดำ หัดเป็นห่วงแต่อัน บอดอันนั้นแล้วพี่น้อง บ่อนที่ดำไปใหม่ๆล่าสุดน่ะเนาะ น้ำพัดกกเข้าไปเบิดแล้วเนาะมันเป็นบ่อนอันทางน้ำไหลผ่านน่ะนะพี่น้องเอ้ย ตกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่บ่ทันได้สว่างอันนี้ก็เริ่มสว่างเริ่มแจ้งเลยพี่น้อง ตกตั้งแต่มืดๆอยู่เนาะอันนี้จนจนแจ้งไงว่าแล้วก็ได้ แห้งอีหลีอีหลอ น้ำไม่หันจนหงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน่านอนพี่น้อง เริ่มช้าเลย แต่ก็บ่ได้เซาเนาะ เดี๋ยวก็ แห้งมาอีกเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง น้ำไหลเต็มเลยแถวนี้เนาะ อันนี้น้ำใส่คาหงเต็มอยู่เลยพี่น้อง ยังมืดไปทั่วทีบอยู่เนาะ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มไปทั่วทีบเลยพี่น้องเลย นี่หลังบ้านเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนนั้นเมื่อกี้หาแห้งแห้งกว่านี้อีกเนาะนี่เริ่มแบบเบาลงแล้ว เป็ดน้อยมันก็ มักลายน้ำ มักลิ้นน้ำขับแถวๆเนาะ ยามนี่ก็ยามช่วงหน้าฝนพี่น้องหญ้าก็สิเกิดเต็มอยู่แถวเดินเฮือนนี่ก็ได้ โอ้ ฝนก็เริ่มเบาลงแล้ว ตะวิดตกแห้งอีหลีจนควันกุ้มๆเนาะพี่น้อง โอ้ อากาศเย็นคักเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็เสียดายที่แบบว่า บ่ได้ดำนาแหละเนาะในใจก็อยากดำต่อเนื่องให้มันแล้วไปเลยพี่น้อง รอบๆเฮือนซุมข่อยก็รกรกพี่น้อง เบิ่งแหน่เนาะ ดินเขาเจ้าเขาเจ้ายังบ่ได้มาเฮ็ดเฮือนเลยพี่น้อง แบบว่า ไปเบิ่งนาสาวแมงปอน้ำยังเต็มอยู่เนาะพี่น้อง ไร่นี่เพิ่นดำนาแล้วเนาะโอ้ โอ้ ไปไสก็ไปบ่ได้แล้วฝนตกจั่งซี้เนาะ เพิ่นสิเบาลงแล้วแต่ก็ยังตกตลอดอยู่เดี๋ยวก็หนักไปอีกพี่น้อง ท้องฟ้า ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยอั่น เมฆฝนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ นาสาวแมงปอเพิ่นก็ดำเลยไร่นี่เนาะไร่น้ำหลายๆ นี่พู้ทั้งพู้ก็น้ำขาวมาบๆอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง ฝนก็ยังตก บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องน้ำพู้นเนาะ อันนี้คือทางออกจากเฮือนข้อยพี่น้อง น้ำทางแดงมันอันแดงผ่าไปอยู่เนาะ โอ้ตกแห้งมาอีกแล้วพี่น้องผู้ ทั้งผู้ก็เต็มอยู่น้ำเนาะผู้อ๋อตก แห้งเลยดิ ตกแห้งมาอีกแล้ว โอ้ โอ้โอ้มาอีกแล้วสงสัยไปไสบ่ได้ดอกมื้อนี้เนาะ โอ้ ต้นไม้ต้นตอกแถวเฮือน โอ้ตก มีลมนำพี่น้องแต่ก็ไคอยู่ลมบ่แรงปานใดเนาะ ย้านลมแรงหลายก็ย้านเด้อพี่น้อง เอื้อยกับบ่าวลาวก็สงสัยอากาศดียังบ่ได้ตื่นอยู่พี่น้องไผหน้าบ้านกับไผหลังบ้านเพิ่นก็บ่ทันได้ปิดอยู่เนาะ ดุกดุยก็นั่งคอยอยากออกมานำแต่ย่านคนบ่กล้าออกพี่น้องอย่ามานำใดดุกดุย บรรยากาศรอบๆก็ได้พี่น้องเอ้ย เป็ดไก่ก็เต็มอยู่ตารางส้นคนเนาะ ฝนตก น้ำเต็มอยู่แถวนี้ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแห้งเลยเนาะพี่น้อง เอาก็ข้างหดเข่าไว้แล้วเนาะ แต่กาพ้นก็ยังบ่หยุดอยู่พี่น้องเอ้ย ข้างหดเข่าไว้เข่าขึ้นอายแล้วพี่น้อง นี่เนาะ นั่งนั่งท่าสวยเข่าพี่น้อง ฝนก็เริ่มซาเติบเลยเนาะพี่น้อง โอ้ แต่กาบ่ฮู้ว่าสิตกแห้งอีกหรือบ่โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวผ่อนก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้สาวผ่อนในเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวผ่อนแหละเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง